เออ เออ จะอ้วกหรืออะไรกันแน่เนี่ย ทั่วๆไปก็บอกว่าเรอกันแล้วกันคล้ายๆพูดๆไปก็เออเห็นไหมแล้วก็ปิดอยู่ครับ ถ้า <laughs> หากว่าที่พูดก็ เนียมเนียม หนูมีอาการเรอ ตลอดเวลาค่ะ ลุงช่วยหน่อยค่ะ หนูเป็นอะไร หนูก็บอกแล้วหนูเรอใช่ไหมหนูเป็นอะไร <laughs> โอเคดีแล้วที่รู้จักคำว่าเรอ ถามว่ามันคืออะไร ลุงจะอธิบายความเป็นอัตโนมัติของลิ้นปี่ นะไอตัวลิ้นปี่เนี่ยในกลไกที่มันอยู่ลิ้นปี่ตรงนี้ลิ้นปี่เนี่ย มันอยู่ที่สุดพอดีเนี่ยฮะแล้วก็เป็นช่องท้องไป ไอจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ มันเป็น automatic เหมือนกับ automatic switch ระหว่างนะครับระหว่างนะครับ อาหารกับอากาศ ที่สุดก็คืออ่ะอันตรงไหน มันต้นกระเพาะ หรือปลายกระเพาะ ปลายกระเพาะมันต่อไปยังลำไส้เล็กเนาะ ถ้าต้นกระเพาะก็แปลว่าอาหารเวลากลืนไปเออผ่านเข้าไปในกระเพาะ กับอากาศมันจะไปแยกทางกันตรงนี้ <laughs> มันประหลาดนะร่างกายเราเนี่ย มันเข้าไปที่ปากเหมือนกันหายใจเข้าไปในปากยังได้ด้วย กลืนอาหารเข้าไปในปากแต่เวลาเข้าไปภายในมันจะแยกของมันเอง โดยอัตโนมัติของร่างกาย เอาละคำว่าเรอคืออะไร เรอก็แปลว่ากลไกอัตโนมัติที่ลิ้นปี่ตรงนี้นะฮะ มันไม่ work นะถ้าเป็นเหล็กก็คือมันเข้าสนิม ได้ไหมครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าก็คือค่าความต้านทานมันสูง ไฟฟ้ามันก็เดินไม่สะดวก ลุงพี่พูดในจานในเชิงเปรียบเทียบอย่างเงี้ยพอจะ get ไหมครับ คิดว่าน่าจะได้ ถ้าได้แล้วแปลว่าเข้าใจในสิ่งที่ลุงนำเสนอแล้วก็ ตอบคำถามมาทีนี้ในภาคปฏิบัติ ทำไงนี่จะเลยทำไงก็มาในภาคของการเทสแล้วหรือว่าทดลองด้วยตัวเอง โอเคนะ ทำตามลุงแนะกันแล้วกันนะ เพราะว่านี่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ เชื่อว่า น่าจะได้ ลุงบอกบอกให้รู้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยครับ บอกว่าได้ ถ้าทำแล้ว หนูจะได้แปดสิบห้า เก้าสิบหรือร้อยก็อยู่ที่ตัว you only โอเคนะครับ เริ่มต้นครับผม ลุงพูดเสมอว่าน้ำเป็นยา น้ำขวดเนี่ยใส่เข้าไปเย็นนี้ไม่เย็นก็ใส่เข้าไป โอเคนะ ดื่มเข้าไป เสร็จก็หายใจตามก็ได้ หรือว่าทั้งดื่มน้ำทั้งหายใจตามกลืนเข้าไปในท้องไปเลย มันจะเข้าไปกระเพาะ มันก็ไปขังมันที่กระเพาะนะมันไปไหนแล้วครับ ไอตัวกระเพาะเนี่ยแล้วก็กลั้น กลั้น ก้ม แล้วก็กดตามเห็นไหมคล้ายๆกับว่า ตีมันย้อนกลับเลยกดมันตาม ให้ลิ้นปี่ตัวที่กำลังพูดถึงเนี่ยฮะ ให้มันทำงานแบบอัตโนมัติที่มัน before ก่อนนั้นกับตรงนี้ก็ช่วยมันสักหน่อยหนึ่งกลไกที่ว่านี้ก็แค่นี้เองเข้าแมวไว้เข้าแมวกด นั่นนั่นนั่นมันจะจุกนิดหน่อยแล้วฮะ จุกเนี่ยพอเวลาถึงจุดเนี่ยยืดตัว ยืดตัวตรงแอนไปข้างหลัง เห็นไหมแล้วก็เล่นแบบ อะไรแบบทำมือเนี่ยแบบนี้ นะ ผายผายผายไหล่ก็ว่าได้อ่าอ่านะถ้าชัยโยโหหิ้วว่าไปบิดตัวซ้ายขวาให้มันเป็นลิงไปเลยนะฮะก้มหน้าเงยหน้า สะบัดสะบิ้ง แค่นี้เองประมาณสักครึ่งนาทีได้อ่า ส่วนการแหงนหน้าเงยหน้าเนี่ยมีให้เกินสามถึงห้าวินาที แค่นี้ แค่นี้พอที่จะรู้ว่าเออหัวเรายังอยู่หรือเว้ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับมาแล้วก็ตั้งตรง เสร็จแล้วก็ทำไงต่อ double charge ลมหายใจเข้า <laughs> เห็นไหม เขานั้นจะรู้ว่าเออร่างกายไม่ขนลุกขนพอง มันจะเปลี่ยนแปลง นะคำว่าเปลี่ยนแปลงคือ เหงื่อมันจะซึม นะความร้อนมาแล้วนี่ครับ ก็มาจากการสูดหายใจตัวนั้นนะครับที่จะให้เกิดความร้อนในตัวเองมันจะผลักดันเพราะฉะนั้นกลไกอัตโนมัติที่ทำงานที่บอกว่าเรอเรอ อึกอักอักนะครับ แล้วทำดูแล้วเชื่อว่า มันจะหายได้ภายในไม่เกินห้านาทีเดียวซ้ำไป เห็นไหมครับลุง พูดจาในระดับนี้ก็แปลว่าเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วโลกไปเนี่ย ประมาณนั้นก็ลองทำสิครับท่านเสียอะไรก็ไม่ได้เสียอะไรแล้วท่านทำมาลุงก็อธิบายความแล้วก็ ให้ปฏิบัติการ ก็แค่นี้เองมันน่าจะโอนะโอเคนะ หวังว่าคงจะ get into หลายท่านหลายคนก็เชื่อว่าคงจะโอเค thank you very much ทุกทุกท่านที่รับประโยชน์ร่วมกันจากหน้าจอในวันนี้จบข่าวครับ นะครับ